สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ วิดีโอนี้พามาดู นี่ การ เสียหญ้าอ้อยดายหญ้าอ้อยหรือทำ <laughs> กำจัดวัชพืชให้กับอ้อยแล้วครับ ก็ ใช้ วิธีแรงงานคนธรรมดาครับผม นี่ คือหลังจากที่เกษตรกรนะครับ ตัดอ้อยเพื่อที่จะไปขายแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ให้ ตออ้อยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาใหม่อะครับ ดังนั้นเราก็จำเป็นต้องมีระบบน้ำรด นะครับ แปลงนี้ใช้โซลาร์เซลล์ครับอยู่ตรงนี้ รด ด้วยระบบน้ำหยด แปลงฝั่งตรงข้ามนู้น รดด้วยปล่อยท่อธรรมดาครับกระจายจุดไปเรื่อย แปลงนี้ก็จะ ใช้เงินลงทุนเยอะหน่อย เพราะว่า ท่อน้ำหยดก็ ม้วนหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะมีราคา แล้วก็ชุดโซลาร์เซลล์นี้ก็ต้อง ชุดใหญ่ด้วย แรงดันน้ำถึงจะทั่วทั้งแปลงหรือไม่งั้นก็เปิดเป็นโซนไปครับ นี่อีกปัญหาหนึ่งก็คือ เนี่ยครับ พอ หญ้าเม็ดหญ้าครับโดนน้ำก็จะ เนี่ยแหละครับ เกิดขึ้น อ้อยยังไม่ทันได้เกิดเลยครับหญ้าขึ้นก่อน นี่หญ้าไอ้พวกเนี้ยฆ่ายากด้วยครับไม่ยอมตายด้วย เนี่ยครับเนี่ย เม็ดหญ้า แตกขึ้นแล้ว ยิ่งได้น้ำหยดอย่างนี้เข้าไปโอ้ย คือตามสายน้ำหยดเลยครับ นี่ ดังนั้นก็เนี่ยครับ เกษตรกรเจ้าของไร่ก็ต้องจำเป็นต้องลงทุนเพิ่มเพื่อที่จะจ้างแรงงานมา ดายหญ้าเสียหญ้าออกจากอ้อยอะครับ ไม่งั้น คืออ้อยเรายังไม่เกิดแล้วก็หญ้ามันก็จะโต คุมอ้อยไว้ครับอ้อยเราก็จะไม่งาม นะครับอ่ะให้ดูตัวอย่างบางโซนนะ หญ้าคาครับขึ้นแซงอ้อยหมดแล้ว ถ้าฉีดคุมหญ้าไม่ทันก็ บอกตรงๆว่าได้รับความเสียหายอะครับ เห็นไหมครับเนี่ย พื้นที่แถวเนี้ย อ้อยแทบจะไม่มีเลยครับ ส่วนมากมีแต่หญ้า ดังนั้นเกษตรกร ก็จำเป็นต้องเก็บพันธุ์อ้อยไว้บางส่วนครับเพื่อที่จะ มาปลูกซ่อมอะครับ ถ้าภาษาบ้านๆภาษาอีสานก็คือมาซ้ำอะครับ ซ้ำอ้อยให้มันมีเต็มพื้นที่อะครับ แปลงนี้เท่าที่ดูมาก็เนี่ยครับมี หญ้าคาเป็น บางพื้นที่ไปครับ เนินนี้ก็มี แต่โซนเนี้ยเป็นหญ้าอะไรเขาเรียกหญ้าอะไรไม่รู้ครับโคตรเหนียวเลยครับ ไม่ยอมตายแล้วก็รากเนี่ยเขาจะแน่นมากเลยครับนี่ พามาดู เนี่ยครับ ต้องขุดสับขึ้นมาแล้วก็ตากแดดไว้ให้เขาแห้งตายอะครับ ขนาด ยาฉีดแล้วยังไม่ค่อยจะตายเลยครับ ก็ ถือว่าเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับ แต่ก็ไม่ดีสำหรับเจ้าของพื้นที่เจ้าของไร่อ้อยอะครับ เพราะว่ามีคอสมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ปัญหาหนักกว่านั้นก็คือเนี่ยครับพอได้น้ำไป ก็เกิดใหม่ขึ้นอีกเรื่อยๆเลยครับเกิดอีกเยอะเลย เกษตรกรก็ต้องควักเงินในกระเป๋าเพื่อที่จะมา เสียให้กับค่าแรงแล้วก็ค่ายาอีกครับผม แปลงนี้ยังไม่ทันได้ตัดเลยครับ ไม่รู้ว่าจะใช้แรงงานคนหรือใช้รถครับแต่ใช้รถก็ เต็มที่ก็วันสองวันก็เสร็จแล้วครับ แปลงอื่นๆก็ อ้อยงอกใหม่แล้วครับ แถวนี้คือมีแต่ไร่อ้อยครับ ฝั่งนู้นครับกำลังฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่ครับ แล้วก็มีตัดหญ้าด้วย แถวนี้เป็นวิถีเกษตรกรรมครับ โอเคครับวิดีโอนี้พามา ดูการ ทำไร่อ้อยครับ ทั้ง ตั้งแต่เริ่มจนจบเลยครับ ก็เดี๋ยววิดีโอหน้าพาไปดูกิจกรรมใหม่ๆอีกครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหรือถ้ามีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ ลากันไปครับ สวัสดีครับผม